แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน ดี ไอ วาย งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด
ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับหน้างานการก่ออิฐด้วยนะครับผมก็ช่างนะครับช่างลินนะช่างลิน
ช่าง ช่างเพิ่งเป็นใหม่อยู่เลย
นี่นะครับก็เพิ่งก่อเป็นนะครับแต่ที่สำคัญนะครับมาดูพี่นุ้ยขอดูหน่อยมางี้มางี้
โอ้
นะครับนี่
เดี๋ยวเป็นก่อนเดี๋ยววัดก่อน
ช่างเป็นใหม่ดูดูที่ชั้นปูนนะพี่นุ้ยนี่ระหว่างปูนอันนี้นะครับนะครับก็เส้นหนึ่งนะครับก็ที่สำคัญปูนต้องเต็มนะครับทุกชั้นแล้วก็ทุกทุกรอยต่อนะครับ
เนี่ยดูดิใช้
นี่แบบนี้นะครับนี่นะครับก็เป็นการมาร์กไว้ก่อนนะครับว่าจะก่อถึงไหนนะครับว่าก่ออีกอีกชั้นหนึ่งใช่ไหมช่าง
ใช่เพราะว่าเรากลัวพลาด
นะครับก็ช่างใหม่บอกว่ากลัวพลาดนะครับที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาก่อนะครับถ้าเราจะฉาบนะพี่นุ้ย
ช่างใหม่
ต้องเว้นตรงนี้ไว้ประมาณหนึ่งเซนนะครับเนี่ยเว้นนะครับคือเข้าไปเข้าไปในเหลี่ยมปูนนะ
แต่ช่างใหม่ยังไม่รู้เลยครึ่งเซน
เออทิ้งไว้ครึ่งเซนนะครับบอกว่าจะได้เวลาฉาบไม่เปลืองปูนไม่ว่ากันนะครับผม
เจ้าของ เจ้าของบ้านได้ไม่เปลือง
ก็คืออย่างนี้นะครับการที่เราเว้นไว้หนึ่งเซนนะครับก็เป็นการฉาบเพื่อที่อ่าอย่างสมมุติว่าถ้าก่ออิฐไม่ตรงนะครับเอ่อเวลาฉาบก็จะช่วยกันได้นะครับส่วนถ้าก่ออิฐตรงไม่มีปัญหานะครับก็วิธีการดูว่าอิฐตรงหรือเปล่าพี่นุ้ยมาเล็งข้างๆหน่อย
ได้เนาะ
นี่ เล็งเสาไปนะครับ แผงตรงไหม
ตรงตรง
ตรงนะโอเคนะครับส่วนด้านนี้ส่วนด้านนี้ไม่มีปัญหานะครับไม่ได้ใช้อะไรก็คือแผงตันนะครับฉาบง่ายๆเลย
นี่
ก็นี่นะครับสำหรับ เหล็กหนวดกุ้งนะครับช่างลินไม่ได้ใช้นะครับใช้
ช่าง ช่างใหม่ช่างใหม่
ใช้ตะปูคอนกรีตนะครับแต่จริงๆนะครับตะปูคอนกรีตต้องยาวนะครับ
ต้อง
อันนี้มันสั้นไปหน่อยนะครับ
ต้องช่วยกันนี้
มันจิ๊ๆไปนะครับก็ใช้สองตัวนะครับก็ยังถือว่าดีกว่าไม่ได้ตอกเลยไม่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับแต่อันนี้ก็ถือว่าได้ช่วยแล้วกันนะครับ
เพราะว่า
ก็อันนี้จะก่อแค่สี่แถวนะครับสี่แถวก็คือก่อขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง
ไม่สูง ไม่สูง
นะครับแล้วก็จะทำการทำทับหลังทับหลังนะครับแล้วก็จะฉาบนะครับก็อันนี้นะครับแค่แงะก็มาบอกวิธีการขยักเสาไว้ฉาบนะครับใครเห็นว่าคลิปแบบนี้ดีมีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน ดี ไอ วาย งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ